ครับ มาเริ่มต้นดูข้อแรกกันเลยนะครับ ของข้อสอบสมาคมปี 2552 ระดับม.ปลายนะครับ ข้อนี้ข้อ 1 เป็นตอนที่ 1 ข้อละ 2 คะแนนกขคงถ้าต้องการแสดงว่า A เป็นสับเซตของ B เป็นเท็จ เราจะต้องแสดงว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นจริง ข้อกอไก่ for all x x ไม่เป็นสมาชิกของ A แล้ว x ต้องไม่เป็นสมาชิกของ B ขอไข่ for all x ถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x ต้องไม่เป็นสมาชิกของ B คอควาย for some x ถ้า x ไม่เป็นสมาชิกของ x ไม่เป็นสมาชิกของ A และ x ไม่เป็นสมาชิกของ B งองู for some x x เป็นสมาชิกของ A และ x ไม่เป็นสมาชิกของ B ข้อนี้ต้องเป็นการใช้ความรู้ของต้องใช้ definition นะครับน้อง ต้องใช้น้องจะต้องสามารถเขียน A เป็น subset ของ B อยู่ในรูปตัวบ่งปริมาณพวกนี้ให้ได้นะครับ เขียนเป็นประโยคเปิดให้ได้ว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับ และหลังจากนั้นพอน้องได้ definition ออกมาแล้ว น้องต้องการแสดงว่าเป็นเท็จใช่ไหมครับ น้องก็ใส่นิเสธเข้าไปทีหลัง นี่ก็จะเป็นไอเดียหลักๆของข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนก็จะมีทั้งหมด 2 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนแรกเป็นนิยามของ A เป็นสับเซตของ B แล้วต้องอะไรครับ เขียนให้อยู่ในรูปของตัวบ่งปริมาณให้ได้ก่อนนะครับ ปริมาณ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า quantifier นะครับ ตัวนี้มีตัวอะไรบ้าง ก็มี for all แล้วก็มี for some นะครับ A กับหัว E กับข้าง ตัวที่ 2 คือ ใส่นิเสธเพื่อทำให้เป็นเท็จ หรือวิธีนี้เขาก็เรียกว่า negation นะครับ negation คือการเปลี่ยนค่าความจริง negate negative เป็นศัพท์รากศัพท์เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อน นิยามของ A intersect B คืออะไร ถ้าน้องกลับไปเรียนตอนม.4 อันนี้จะเป็นพื้นฐานเลยใช่ไหมครับเขา A intersect B แปลว่า สมาชิก ทุกตัว ที่อยู่ใน A ที่อยู่ในเซต A ต้องอยู่ในเซต B ด้วย นี่คือเงื่อนไขที่สำคัญหัวใจของนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าน้องเขียนใหม่ น้องจะเขียนได้ว่า ถ้าให้ x เป็นสมาชิกของ A นี่เขียนใหม่ x เป็นสมาชิกของ A หรือพูดง่ายๆคือถ้า x อยู่ใน A แล้ว x เป็น สมาชิก ของ B หรือว่า x อยู่ใน B นะครับ ด้วย สำหรับ ทุกๆ x เพราะฉะนั้นเราจะมาแปลงนี้ให้เป็นประโยค เขาเรียกว่าอะไรครับ ประโยคตัวบ่งปริมาณ เพราะฉะนั้น ถ้า แล้วคือตัวนี้ใช่ไหมครับ if ใส่ด้วย cos ถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x ต้องเป็นสมาชิกของ B เสร็จยัง ยังไม่เสร็จ อะไรเป็นจริง ทุกทุก x ต้องเป็นจริง นี่ได้แล้ว นะครับ อันนี้จะมีความหมายเท่ากันกับ A เป็น subset ของ B เลย นะครับ ถ้าพูดถึงแผนภาพเวนออยเลอร์น้องจะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น A สังเกตว่า A จะอยู่ใน B เพราะสมาชิกทุกตัวที่อยู่ใน A จะต้องเป็นสมาชิกที่อยู่ใน B ด้วย อันนี้เป็น universe นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้นี่ ถ้าเขาบอกว่า A อยู่ในเป็น subset ของ B มีค่าความจริงเป็นจริงแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากเปลี่ยนให้เป็นเท็จน้องก็ต้องใส่ negation เข้าไปคืออะไรใส่ตัวนี้ใช่ไหมครับ negation หรือนิเสธนี่น้องจะสามารถเขียนได้หลายแบบนะครับแต่แบบที่พี่ถนัดคือ ใช้แบบนี้หรือน้องจะใช้แบบนี้ก็ได้ยึกยือ negation ก็คือ เปลี่ยนค่าของตัวบ่งปริมาณใช่ไหมครับเป็นตัวนี้อันนี้เรียนแล้วเนาะ แล้วก็นำ negate ตัวที่อยู่ด้านใน แต่ปัญหาของเราคือเราจะทำไอ้ตัวนี้ยังไง นะครับ นิเสธของ A แล้ว B คืออะไร น้องยังจำได้ไหมครับว่านิเสธของ P แล้ว Q คืออะไร P แล้ว Q มันเขียนใหม่ได้เป็น not P หรือ Q ใช่ไหมครับ หรือเขียนใหม่ก็เป็นอะไรตรงนี้ก็เป็น P และ not Q นะครับ อันนี้ไม่งงเนาะ น้องสามารถใช้ตาราง ค่าความจริงเช็คได้นะครับตรงนี้ ใช้ตารางค่าความจริงเช็คได้ อันนี้ก็คือสังเกต ว่า P แล้ว Q สมมูลกับ not P หรือ Q ก็แสดงว่าถ้า negate ของ not P แล้ว Q ก็จะตรงกับ P และ not Q เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ก็จะได้ว่าอะไร ทุกๆ x negate ของทุกๆ x โดยถ้า x เป็น a อยู่ใน a และ x อยู่ใน b อันนี้ก็คือ ต้องการจะบอกว่า a ไม่เป็น subset ของ b ก็จะได้ว่า ถ้า a ไม่เป็น subset ของ b ก็แสดงว่า ตรงนี้ครับ อันนี้เปลี่ยนใส่ negate เข้าไปแล้วเป็นอะไร p และ not ของ q not ของ q คือ x ไม่อยู่ใน b ก็แสดงว่า ต้องมีสมาชิกบางตัว ที่อยู่ใน x ขอให้มี1ตัวก็ได้แต่ต้องมีอย่างน้อย1ตัว อยู่ใน x และมันจะไม่อยู่ใน b อันนี้จริงไหมครับ ถ้าคิดถึงหลักความเป็นจริงถ้ามันอยู่ใน x แล้วมันไม่อยู่ใน b ก็คือมันอยู่ ใน A แล้วมันอยู่นอก b ก็แสดงว่าอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ A อยู่นี่ B อยู่นี่ แล้วตัวที่เราสนใจ x อยู่นี่ x อยู่ใน A แต่ x ไม่อยู่ใน B และขอให้มีสักหนึ่งตัวหรือจะมี2ตัวก็ได้ มีเป็น x x prime อย่างนี้นะครับ แสดงว่าอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ใช่ไหมครับพอใส่ negate ไปแล้ว negation ไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดู คำตอบกันดีกว่า เพราะฉะนั้น น้องสามารถตัดได้เลยใช่ไหมครับ ถ้าน้องรู้ว่า A เป็น subset ของ B แสดงว่าทุกๆ x แต่เขาต้องการให้มันเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นมันต้องมีบาง x ใช่ไหมครับกอไก่กับขอไข่ ก็ผิดไปเลยตั้งแต่แรก แล้วเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าถ้า x อยู่ใน x ต้องอยู่ใน A และ x ไม่อยู่ใน B ก็ต้องตอบข้ององู ใช่ไหมครับสำหรับอันนี้ คอควายก็ไม่ใช่ นะครับ สำหรับข้อนี้ก็ ต้อง ดูนิยาม ของตัวนี้นะครับ ว่านิยามของตัวนี้ A เป็นสับเซตของ B แปลว่าอะไร ก็แปลว่าสำหรับสมาชิกทุกตัวใน A ต้องเป็นสมาชิกทุกตัวใน B ถ้าเขาต้องการให้เป็นเท็จน้องก็ต้องใส่นิเสธเข้าไป ก็ต้องมีบางตัวที่อยู่ใน A และไม่อยู่ใน B ก็คือข้ององูใช่ไหมครับ น้องก็ต้องรู้ว่าการเปลี่ยนค่าความจริงและ operation ของพวก ตรรกศาสตร์ ทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ที่ต้องใช้ในสำหรับข้อนี้ แต่ก่อนจะไปข้อต่อไปพี่อยากจะให้ ความรู้เสริมนะครับ เกี่ยวกับการพิสูจน์ การพิสูจน์เนี่ย บางทีน้องอาจจะไม่ได้ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญในห้องเรียนใช่ไหมครับ แต่ว่าการเขียนพิสูจน์ก็จะเป็นการฝึกความคิดเราให้เป็นระบบนะครับ เช่นอะไร เช่นถ้าเราลองมองดูนะครับ พี่อยากลองพิสูจน์เอาเรื่องใกล้ๆตัวนี่แหละ เช่นถ้าเราต้องการพิสูจน์ว่า A เป็นสับเซตของ B ต้องพิสูจน์ยังไงครับอันนี้ เราพิสูจน์แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าพิสูจน์ว่า x เป็นสมาชิกของ A ได้แล้ว x ต้องเป็นสมาชิกของ B ด้วย ใช่ไหมครับ อีกอันหนึ่ง พี่อยากจะลองถามว่าถ้า A เท่ากับ B น้องพิสูจน์ยังไงตัวนี้ ก่อนอื่นเหมือนกันต้องมาดูนิยามใช่ไหมครับว่าคืออะไร A เท่ากับ B A เท่ากับ B ก็ต้องหมายความว่าอะไรครับ A เป็นสับเซตของ B และอะไรอีก B ต้องเป็นสับเซตของ A ด้วยใช่ไหมครับ เพราะมันทับซ้อนกันแต่ละตัวต่างอยู่ในแต่ละตัวอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้น A เป็นสับเซตของ B หมายความว่าอะไร ก็มีแล้ว ถ้า x อยู่ใน A แล้ว x ก็ต้องอยู่ใน B แล้วถ้า x อยู่ใน B แล้ว x ก็ต้องอยู่ใน A เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ นะครับ การพิสูจน์ หรือถ้าน้องมอง น้องอาจจะมองตัวนี้ เป็นก้อนก็ได้ เป็น P อันนี้เป็น Q สีแดง ตัวนี้น้องถ้ามองเป็น P แล้ว Q และ P แล้ว Q แล้ว P น้องก็สามารถยุบต่อได้เป็น ก็ต่อเมื่อ ตัวนี้ได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ x เป็นสมาชิกของ A ก็ต่อเมื่อ x เป็นสมาชิกของ B น้องก็มีวิธีพิสูจน์ได้หลายแบบนะครับสำหรับตัว A เท่ากับ B เดี๋ยวพี่จะลองยกตัวอย่าง เดี๋ยวเรามาฝึกพิสูจน์กันสักตัวหนึ่ง เอาไว้เป็นความรู้เสริม สมมุติว่าเขาให้พิสูจน์ จงพิสูจน์ ว่า A เป็นสับเซตของ B โดยที่ A คือเซตของ 4 8 12 16 ไปเรื่อยๆ และ B เท่ากับเซตของ อะไรครับ 2 4 6 8 10 ไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ข้อแบบนี้ทำไง ถ้าพี่อยากจะพิสูจน์ว่า A เป็นสับเซตของ B น้องเห็นชัดเลยว่าอันนี้มันเพิ่มขึ้นทีละ4มันเป็น4คูณของจำนวนเต็มและอันนี้เป็น2คูณจำนวนเต็ม แล้ว4นี่ ก็อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ มันอยู่อยู่แล้วนี่ มันสังเกตไม่ยาก 8 ก็อยู่ในนี้ ใช่ไหมครับ 12 ก็อยู่ น้องเห็นได้ชัดเลย แต่ว่าเราจะพิสูจน์ยังไง เราบอกไม่ได้นะครับว่าก็เห็นชัดๆนะว่า A อยู่ใน B เราต้องเขียนเป็นขั้นตอน เราต้องแสดงให้ได้ว่าสำหรับทุกๆ x ถ้า x อยู่ใน A แล้ว x ต้องอยู่ใน B น้องจะทำยังไงดี น้องมีวิธีไหนที่จะสามารถพิสูจน์ข้อนี้ได้ ลองมาดูกันนะครับ ถ้าพี่มองใหม่ A ของพี่เนี่ยคือเซตอะไร พี่เขียนว่า A ของพี่คือเซตของ 2K ได้ไหม โดยที่ K นี่ ขอโทษทีครับ ต้องเป็น 4 นะครับตรงนี้ เขียนผิดอีกแล้ว พี่เขียนแล้ว A เป็นเซตของ 4K โดยที่ K ของพี่เป็นจำนวนเต็มบวก พี่เขียนได้ไหมอันนี้ ได้ใช่ไหมครับ B ล่ะ B ของพี่เป็นเซตของ 2K โดยที่ K เป็นจำนวนเต็มบวก เหมือนกัน ใช่ไหมครับ คราวนี้เรามาดู พี่จะใช้เงื่อนไขนี้ในการพิสูจน์ข้อนี้ นะครับ เราต้องการพิสูจน์ว่า ถ้า x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x ต้องเป็นสมาชิกของ B เพราะฉะนั้น พิสูจน์ ให้ x เป็นสมาชิก ของ A หรือเพื่อให้ x เป็นสมาชิกของ A แสดงว่า สามารถ เขียน x นะครับ เขียนผิดอีกแล้ว เขียน x ได้ ในรูป x เท่ากับ 4m โดยที่ m เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นคราวนี้ทำไงต่อ น้องรู้แล้วว่า x นี่มันอยู่ใน A แสดงว่า x ต้องเขียนได้เป็นรูป 4 คูณกับจำนวนเต็ม แต่คราวนี้น้องอยากพิสูจน์ว่า x อยู่ใน b น้องก็ต้องเขียน x ที่อยู่ในรูป b ได้ใช่ไหมครับจำนวนสมาชิกใน b ลองสังเกตดูว่า x ก็คือ 2 คูณกับ 2m ใช่ไหมครับ คราวนี้ให้ n เท่ากับ 2m แสดงว่า x มีค่าเท่ากับ 2n ด้วยใช่ไหมครับ แล้ว n เป็นจำนวนอะไร ถ้า m เป็นจำนวนเต็มบวก คูณเข้าไปก็จะเป็น 2 เท่าของจำนวนเต็มบวกเดิม n ก็เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยใช่ไหมครับ แสดงว่าอะไร ถ้า x สามารถเขียนด้วยเท่ากับ 2n โดยที่ n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว ก็แสดงว่า x อยู่ใน b ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ได้แล้วว่า x อยู่ใน A แสดงมาเรื่อยๆ พี่ให้ก่อนถ้า x อยู่ใน A แล้ว สุดท้ายพี่สรุปได้ว่า x อยู่ใน B โดยที่ x เป็นจำนวนเป็นสมาชิกใดๆก็ได้ อันนี้เราไม่ได้กำหนดว่าเป็น 1 เป็น 2 เพราะฉะนั้นจากนี้พี่ก็ได้แล้วว่าอะไรครับ x เป็นสมาชิกของ A แล้ว x อยู่ใน B x อยู่ใน A แล้วได้ว่า x อยู่ใน B ใช่ไหมครับ ตรงนี้ สุดท้ายก็เลยได้ว่า A เป็น subset ของ B ตรงนี้ก็เป็นจริง อันนี้เป็นวิธีการพิสูจน์นะครับ อันนี้เขียนให้ดูเฉยๆ QED นะครับ คราวนี้ต่อไปมาดูการพิสูจน์ที่2 พิสูจน์อันที่2นะครับ ต่อไปเราลองพิสูจน์ A เท่ากับเซต B ดู นะครับ อย่างที่พี่บอกอันนี้ต้องพิสูจน์ว่าอะไร A เป็นสับเซตของ B และ อะไรครับ B เป็นสับเซตของ A ให้ได้ คราวนี้พี่ลองให้จงพิสูจน์ ว่า A เท่ากับ B เมื่อกำหนดให้ A เป็นเซตของ x เป็นจำนวนเต็ม บวก เมื่อ x บวก1ส่วน x มีค่าเท่ากับ2แล้ว b คือ เซตของ1เราจะพิสูจน์ยังไงว่ามันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาพิสูจน์น้องก็ต้องพิสูจน์ว่าอะไรครับ ขอเปลี่ยนสีแล้วกัน ตอนแรกมาพิสูจน์ขั้นแรกคือ A เป็นสับเซตของ B A เป็นสับเซตของ B หรือพิสูจน์อันนี้คือ ถ้า x อยู่ใน A แล้ว x ต้องอยู่ใน B นะครับ มาดู ให้ x อยู่ใน A ตรงนี้ได้ว่า x บวก1ส่วน x เท่ากับ2โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวก ถ้า x เป็นจำนวนเต็มบวกพี่คูณได้ใช่ไหมครับเพราะมันไม่เป็น0 x กำลัง2บวก1เท่ากับ 2x หรือเขียนใหม่ได้เป็น x กำลัง2ลบ 2x บวก1เท่ากับ0หรือได้เป็น x ลบ1กำลัง2เท่ากับ0 x เท่ากับ1ซึ่งแปลว่าอะไร1อยู่ใน b ไหม1อยู่ใน b ใช่ไหมครับเพราะว่า1อยู่ใน b เห็นชัดเลยเพราะฉะนั้นได้แล้วว่า x อยู่ใน A แล้ว x อยู่ใน B หรืออย่างอื่นก็คือ A เป็นสับเซตของ B ต่อไปขั้นต่อไปเขาเรียกว่า trivial นะครับ หรือว่าไม่ได้สำคัญอะไร trivial B เป็น subset ของ A ก็ต้องพิสูจน์เพราะว่าอะไร เพราะตอนนี้เราพยายามพิสูจน์อยู่ว่าอะไร A เท่ากับ B เมื่อกำหนดให้ A กับ B เป็นเซตเท่านี้ก็ต้องพิสูจน์ตรงนี้ และตรงนี้ต้องเป็นจริงทั้งสองอันใช่ไหมครับ B เป็น subset ของ A พี่ก็ให้อ๋อนี่ต้องพิสูจน์ว่าถ้า x เป็นสมาชิกของ B แล้ว x ก็ต้องเป็นสมาชิกของ A ด้วยนะครับ อันนี้คือการพิสูจน์ที่เรากำลังพิสูจน์อยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่จะได้ว่าอะไร ให้ x เป็นสมาชิกของ B ก็ได้ว่า x เท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ เพราะ B มีสมาชิกตัวเดียว คือ 1 เพราะฉะนั้น สังเกตว่า 1 นี่เป็นสมาชิกของอะไรจำนวนเต็มบวกใช่ไหมครับ อันนี้จริงและอะไร และ 1 บวกด้วย 1 ส่วน 1 มีค่าเท่ากับ 2 แสดงว่า x เท่ากับ 1 นี่ อยู่ใน A เช่นเดียวกัน เพราะว่า A คืออะไร เพราะว่า A คือ x ที่เป็นจำนวนเต็มบวก โดยที่ x บวก1ส่วน x เท่ากับ 2 ใช่ไหมครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นได้ว่าอะไร ได้แล้วว่า x อยู่ใน B แล้วก็ได้ว่า x อยู่ใน A ด้วยใช่ไหมครับ หรือพูดง่ายๆตรงนี้ก็คือ B เป็น subset ของ A เพราะฉะนั้นน้องพิสูจน์ได้แล้วนี่ว่า A เป็น subset ของ B ใช่ไหมครับ แล้วก็พิสูจน์ได้แล้วด้วยว่า B เป็น subset ของ A เพราะฉะนั้นน้องก็สรุปได้ว่า เซต A เท่ากับเซต B เลย ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่ยากครับ หรือน้องอาจจะมองอีกวิธีหนึ่งก็คือ น้องนี่หาคำตอบของเซตอันนี้มาก่อน น้องจะได้มาตัวเดียวคือว่าเซต A นี่เท่ากับ 1 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเซต2ตัวจะเท่ากันเกิดต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง สมาชิกทุกตัวต้องเท่ากันใช่ไหมครับ สมาชิกทุกตัวเหมือนกัน แล้วก็จำนวนสมาชิก ต้องเท่ากัน ซึ่งอันนี้สมาชิกอันนี้ก็มี 1 ตัวมี 1 ตัว และสมาชิกทั้ง 2 ตัวเท่ากันก็คือ 1 เพราะฉะนั้นเซต2เซตนี้ก็เท่ากัน ก็มีการพิสูจน์ได้หลายแบบนะครับ อันนี้พี่ก็ยกตัวอย่างการพิสูจน์ A เป็น subset ของ B และ B เป็น sub แล้ว A เท่ากับ B ให้ดูนะครับ เพราะพี่เห็นว่า ตรงนี้นี่ มันเป็นเงื่อนไขที่น่าสนใจ มันเป็นอะไรเบื้องต้นมากๆเลย แต่เราสามารถนำไปใช้งานได้กว้างขวางมากนะครับ ครับสำหรับข้อ1นี้ก็ตอบข้ององูนะครับ ลองกลับไปดูอีกทีนะครับ